โอ้โหโคตรเศร้าเลยทุกคน โอ้ยร้องไห้หนักมาก
น้ำลายเอ้ย
เอ้ยน้ำลายอะไรของนาย
โอ้ยฉันจะบอกว่าน้ำตาไหลเป็นสายเลือดเลยเจ้ากบ
เออที่ทุกคนเห็นพวกผมร้องไห้แบบนี้นะฮะก็คือมีเรื่องเรื่องหนึ่งทุกคนครับคือเมื่อวานได้อัดคลิปแบบนี้ใช่ไหมทุกคนครับและไฟมันมีปัญหาเว้ยทำให้เราแบบว่าไม่สามารถเอามาให้ทุกคนดูได้
ดูสิทุกคนพวกเราเล่นจนเทพเลยนะเว้ย
ใช่เสียดายว่าทุกคนไม่ได้เห็นตอนเราอ่อนนะครับผมโอ้โหเอาเป็นว่าทุกคนครับเรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Anime Clicker Simulator นะครับผมซึ่งเป็น map ที่จะให้เรานะฮะมีลูกน้องเป็นอนิเมะอีกแล้วนะครับผม
เออ
โดยที่การเล่นก็คือเราจะต้องคลิกตรงนี้นะครับแต่พอที่ผมกับฉลามได้เติม auto click มาก็ไม่ต้องคลิกนะครับผมกดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็จะ auto click เลยนะครับผมดูสิและดูคลิกตรงนี้สิทุกคนครับโอ้โหเจ็ดสี่ห้าจุดโอ้โหวิ่งโคตรเร็วก็คือคลิปที่อัดไปก่อนหน้านี้นะผมเราจะมาอธิบายตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นอัปเกรดของเรานะครับผมตรงนี้ผมก็อัปเกรดเสร็จแล้วนะครับแอบและตรงนี้ก็จะมีไข่ให้เราสุ่มนะครับผมแต่ละโลกก็จะมีไข่ให้เราสุ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นการใช้นี่นะแล้วก็ทำให้เป็นสีทองทำให้เป็น
เออ
diamond นะครับผมตรงนี้ส่วนตรงนั้นก็คือเป็นเบจิต้านะเป็นบอสของโลกนี้นะครับผมซึ่งตอนแรกนี่คือพวกเรากว่าจะตีตัวนี้ตายใช่ไหมยากมาก
ใช่ต้องรวมพลังกันนานเลยเจ้ากบ
แต่ตอนนี้คือแบบว่าเดินเข้าไปสะกิดใช่ไหม โอเค
<laughs>
<laughs> เบจิต้าโดนสะกิดก็ไปแล้วนะครับผม
พวกเรานี่มันแข็งแกร่งจริงๆ
และไข่ตรงนี้จะเป็นไข่ที่เวลาเราตีบอสแล้วเราจะสามารถสุ่มได้นะครับมันจะใช้ค่านี้ทุกคนครับเป็น shard นะครับผมอันนี้ใช้สิบ shard นะครับในการสุ่มนะกดดู ดูซิได้ตัวอะไรมาเฮ้ย ไอเซนนะครับผมและนี่ก็คืออนิเมะที่เราสุ่มมาได้นะก็จะมีประมาณนี้ทุกคนครับเรื่องล่าสุดที่สุ่มได้ก็จะเป็นนารูโตะนะครับผมนี่ เฮ้ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมา คือพูดไปหมดแล้วในคลิปที่มันไฟเสียน่ะ
เออฉันว่าเราไปแนะนำโลกใหม่ดีกว่านะเว้ย
โอเคมันจะมีโลกใหม่ให้เราไปด้วยนะครับผมเออแป๊บนึงนะและตรงนี้ทุกคนครับคือการผสมตัวลับนะครับผมนี่จะต้องใช้อันนี้ผสมกับอันนี้นะครับผมเพื่อให้ได้อันนี้นะครับผมประมาณนี้นะ
ดูไม่ออกเลยเงาตัวอะไร
เออแต่มันดูตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
อาจจะเป็นเบลามี่ก็ได้นะเจ้ากบ
เอ้ยหรืออาจจะเป็นโดเรมอนตรงนี้จะเป็นส่วนของโลกที่เราจะต้องปลดล็อกนะครับผมซึ่งผมปลดล็อกมาถึงตรงนี้นะฮะนี่ตรงนี้เลยและดูค่าเงินอันนี้ทุกคนครับใช้หนึ่ง คิว เอ ในการปลดล็อกนะครับผมเออ
แต่ไม่เป็นไรเจ้ากบนายใกล้ถึงแล้วเว้ย
ใช่ ฉะนั้นผมจะพาทุกคนนะครับผมมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะในโลกของลูฟี่จะมีให้เราอัปเกรดตัวตรงนี้นะครับผมเราสามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะครับนี่ตรงนี้เลยเห็นไหมนี่อัปเกรดไปเลยนะครับผมแบบนี้ ให้มันเต็มไปเลยนะอันนี้เต็มแล้วนะครับผมในแต่ละโลกก็จะมีบอสแล้วก็มีไข่ให้เราสุ่มนะตรงนี้ก็จะมีไข่ลูฟี่ประมาณนี้ผมสุ่มไปแล้วนะทุกคนครับประมาณนี้ครับมีหนึ่งตัวที่ยังไม่ได้คือเป็นตัว สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เลยไอ้ฉลามดูสิตอนนี้เรามีเงินหนึ่ง คิว เอ แล้ว
เอ ไปกันเลยเจ้ากบ
ไปเข้าโลกใหม่กันเลยดีกว่าทุกคนครับมาไปพร้อมกันนะถ้าเกิดว่าคลิปนี้คือผมไม่ค่อยพูดอะไรก็ไม่ต้องสงสัยนะผมคือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมา ซื้อโลกนี้เลยดีกว่านะหนึ่ง คิว เอ นะครับผม Spirit Society เอ้ยเป็นโลกของบีหรือเปล่านี่
เฮ้ยเฮ้ยฉันว่าใช่ชัวร์ๆเว้ยเจ้ากบ
โอเคซื้อเลยไป Society Society ที่แบบเต้นบนรถกระบะ
โอ้ยนั่นมันโคโยตี้เจ้ากบ
เอ้ยมีไข่ตรงนี้ให้สุ่มนะผมมาดูซิสุ่มตัวอะไรลองสุ่มดูทุกคนครับตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะจะได้ตัวอะไรมาเฮ้ยอันนี้เป็นตัวหัวหน้าหน่วยป่ะนี่
ฉันได้ตัวยิงธนูมาเว้ยเจ้ากบ
และเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้ฉันได้ตัวหนึ่งเปอร์เซ็นต์มา
อ้าวจริงเหรอเจ้ากบ
เอ้สุ่มต่อทุกคนครับมาสุ่มไปสักสองสามตัวแล้วกันโอ้โหอีจิเกอร์อันนี้อีไมเกอร์ โอ้อีไมเกอร์อีกแล้ว โอ้ควินซี่นะฮะตัวนี้
เฮ้ยฉันได้ตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเว้ย
เอาแม่แต่ก็ไม่โหดเท่าฉันนะฉันได้ตัวหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคได้ลูเคียมาอันนี้ลูคี้
<laughs>
<laughs> เหลือไอ้ตัวนึงที่ยังไม่ได้นะไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะคิดว่าตัวอะไรวะที่ยังไม่ได้อีกหนึ่งตัว
ดูไม่ออกเลยเจ้ากบรูปทรงเหมือนกันเดะเลย
อ่าสุ่มต่อแล้วกันนะสักสองสามตัว โอ้ Legendary ลูคีนะครับผมซึ่งเกมนี้ทุกคนครับก็จะมีให้เรา rebirth เหมือนเกมก่อนหน้านี้นะที่เราเอาอนิเมะมาเป็นลูกน้องนะครับผมนี่มันจะสามารถกด rebirth ตรงนี้ได้นะครับผมสามารถ rebirth ได้หนึ่งล้านครั้งนะครับมาโอเคกดไปแม่ง rebirth เลย ประมาณนี้นะเราก็จะได้เงินเยนมานะครับจากการ rebirth แล้วก็จะกดคลิกได้มากขึ้นนะครับผมและนี่คือค่าเงินหนึ่ง คิว ไอ นะครับผมโอ้โหนอกจากจะมี คิว เอ ก็มี คิว ไอ ด้วยใช่ไหม
<laughs>
แต่เดี๋ยวผมขอไปทำการอัปเกรด status กันแล้วกันทุกคนครับในโลกของคิเมซึโนะยายบะนะครับผมก็คือโลกนี้เลยนะแต่ละโลกก็จะมีให้เราอัปเกรดมากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ต้องใช้เงินมากขึ้นด้วยนี่คือ ห้าร้อย เอ็ม โอเคอัปเกรดไป run speed นะวิ่งเร็ว แล้วก็ตรงนี้ more rebirth นะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ Star Open Speed นะครับ เปิดไข่ได้เร็วขึ้นแหละ อ่า แล้วก็ซื้อตรงนี้เก็บช่องได้มากขึ้น โอ้โหดูค่าเงินโคตรเยอะแต่เรามันรวยอยู่แล้วนี่อัปเกรดไปนะฮะ
อุ้ยใช้จ่ายเหมือนราคาไม่กี่บาทเลยเจ้ากบตอนเนี้ย
ใช่เรามันรวยไงแล้วทำอะไรต่อดีว่าฉลาม
<laughs>
เราแวะไปสกิดเบจิต้าไหมเออ
<laughs>
เบจิต้ามาแล้วขอแวะสกิดหน่อยสิมาขอสกิดหน่อย
อย่านะเว้ยเจ้ากบอย่า เวจิต้า
เรียบร้อย
ทำร้ายคนอ่อนแอไหนภูมิใจบ้างหรือยังไง
ภูมิใจสุดๆและนี่ก็เป็นโลกชิโนบินะครับผมเป็นโลกของนารูโตะนะครับจะมีบอสให้เราตีตรงนั้นด้วยก็คือโอโรจิมารุนะครับผมไปตีได้เลยนะฉลามนะไปไปตีกันเถอะ
โอ้โห
อ้าว เดี๋ยวฉันยังไม่ได้ตีเลยนะ
ฉันก็ยังไม่ได้ตีเลยแค่สะกิดเฉยๆเองนะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวจะมา rebirth ตรงนี้นะครับผมโอเค rebirth ต่อได้เลยนะฮะ บอกเลยว่าเกมเนี่ย rebirth โคตรบ่อย บ่อยยิ่งกว่าต่อสู้อีก ในโลกนี้ก็จะมีอัปเกรดด้วยนะ มาอัปเกรดตัวนี้ดีกว่านะ แอร์ run speed นะครับผมอัปเกรดไป อ้าวเงินไม่พอ แล้วก็ rebirth กัน ปึ๊บ โอเค อัปเกรดตรงนี้ทุกคนครับ ห้าสิบ บี อ่าวิ่งเร็วขึ้นไหมเนี่ย ก็ถือว่าเร็วขึ้นอยู่นะ มีควันขึ้นด้วยนะครับผม มาสกิดโอโรจิมารุก่อนแล้วกันทุกคนครับแม่สกิด โอ้โห รอบนี้สกิดหลายทีอยู่นะ
เดี๋ยวช่วยเจ้ากบเออ
ตายแล้ว
พอฉันเห็นแล้วฉันปวดใจมากเลยนะเนี่ย
ทำไม
ก็ฉันรังแกคนอ่อนแอนะสิ
โอ้ไม่ต้องมาทำเป็นคนดีเถอะ
เออ
ไข่ตรงนี้ก็จะใช้ ห้าร้อยห้าสิบ shard นะครับผม ลองสุ่มดูนะฮะ โอ้ด้วยตัวนี้มา แสงอุตสานะครับผม เกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม ก็คือแบบว่าให้เราคลิกคลิกคลิกนะครับผม ไปสุ่มตัวนะ แล้วก็มาทำให้ตัวเรานั้นมันโหดขึ้นนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ rebirth บ่อยๆแค่นั้นเลยเกมเนี้ย
ใช่ แล้วก็สะสมสัตว์ด้วยไงเจ้ากบ
เอ้ยนายเรียกอนิเมะว่าสัตว์อย่างนั้นเหรอ
โอ้ฉันขอโทษเจ้ากบฉันผิดไปแล้ว อย่าว่าฉันเลย
นายควรเรียกว่าอนิเมะลูกน้อง เข้าใจไหม
โอเค แล้วก็ยังมีการสะสมลูกน้องด้วยนะทุกคน
เออสะสมลูกน้องเนี่ยไหมลูกน้องยืนหน้าสลอนอยู่เนี่ย
โอ้ยดูดีกว่าลูกพี่อีก
เฮ้ยแล้วดูการเดินลูกน้องเราทุกคนครับดูสิโอ้โหเดินได้ธรรมชาติมาก <laughs> ธรรมชาติ <laughs> เออได้ตัวใหม่มาเดี๋ยวขอใส่ตัวใหม่กันทุกคนครับโอเคเอาออกทั้งหมดนี่นะฮะแล้วก็ใส่ตัวที่ดีที่สุดโอเค อันนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับผมในโลกล่าสุดก็เป็นโลกบีสนะครับแม่นี่ฉลามมานี่เลยนี่ไปโลกบีดูซิมีบอสเกิดหรือยังวะ
เฮ้ยบอสอยู่ที่ไหนฉันจะฆ่านาย
เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีตรงนี้นะบอสแต่ว่าบอสยังไม่เกิดนะครับผมมันคือมาซูน
ฉันว่ามันกลัวพวกเราแน่นอนเจ้ากบ
เอ้ยเอามาก็เป็นเรื่องปกตินะเรามันโหดแล้วมาซึ่งอนิเมะจะมีให้เราครอบครองทั้งหมดสามร้อยห้าสิบแปดตัวนะครับผมตอนนี้ผมมียี่สิบเอ็ดตัวนะฉลามมีกี่ตัวไหม
ฉันมีสิบเจ็ดตัวเจ้ากบ
เอ้ยอ่อนกว่าฉันนี่หว่างั้นผมจะมา rebirth แล้วกันนะครับผมตรงนี้ rebirth ยี่สิบหกล้านครั้งนะครับอ่ะกดไปเลย
<laughs>
บางทีมันอาจจะทำให้เราแบบว่าเก็บได้มากขึ้นไงเอ้ยดูดิ ไปแป๊บเดียวมีคิว
เฮ้ยอะไรเจ้ากบ
เอ แป๊บนึงมี คิว เอ แบบโคตรเร็วอ่ะดูดิเออนายควรที่จะ rebirth นะฉลามนะ เอ้ย ได้ตัวชินี่มานะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อะไรคือชีนี่เจ้ากบ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่คือไข่นี้ได้ครบแล้วนะครับผมโอเคอันนี้เป็นไข่โลสบักนะครับผมเราจะไม่เติมอยู่แล้วแสดงว่าเราต้องเก็บ หนึ่งพัน คิว เอ เพื่อไป หนึ่ง คิว ไอ ใช่ไหม
ฉันเดาว่าอย่างนั้นนะเว้ย
เออก็คงใช่แหละเพราะ คิว ไอ น่าจะเป็นค่าต่อจาก คิว เอ นะครับและ คิว เอ ย่อมาจากอะไรฉลาม
Quarter Ability เจ้ากบ
เอ้ยมั่วใช่ไหม
เป็นไง <laughs>
ผมจะพาทุกคนมาทำการใช้นี่ตัวละครนะครับผมนี่เลยใช้นี่ตัวนี้ กี่เปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลองดูแล้วกันนะดูสิจะได้ไหมสำเร็จไหม โอ้โห fail
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ fail
โอ้โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยัง fail อยู่วะฉลาม
แสดงว่าฉันดวงซวยมากเลยนะเนี่ย
มาลองใช้นี่นาลีดดูนะฮะผมนาลีดเอ้นี่เจ็บอันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะดูซิว่าจะได้ไหมนาลีดได้ไหม Fail โอ้โหสำเร็จ แล้วก็ลองดูตัวนี้นะครับผมอ่า ใช้นี่นี่เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมดูซิว่าจะผ่านไหมจะสำเร็จหรือไม่ต้องมาดูกันโอเคสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าวดวงดีและลองฮารุโนซากุระดู นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ และตรงนี้ก็คือเอาตัว shiny มาทำเป็นโกนะครับซึ่งเราจะต้องมีตัว shiny แบบเยอะๆนะการทำอันนี้มันต้องใช้เวลานิดนึงนะคือไปสุ่มสัตว์ให้ได้เยอะๆประมาณนั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวจะมา rebirth กันด้วยห้าสิบหกล้าน rebirth นะครับผมโอ้โหโอเค rebirth ไปเลยอ่ะอัปเกรดเลยปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยเจ้ากบเจ้ากบดูนี่ดูนี่
อะไร
นี่นี่คือลูคี้ shiny ยังไงเล่า
โอ้โห นั่นมันลูคี้เวอร์ชันแก่แล้วป่ะนะ
<laughs>
โอโรจิมารุขอสกิดหน่อยสิ นี่เดินมาสกิดโอเค
เฮ้ยเจ้ากบ
อะไร
ฉันเก้าร้อย คิว เอ แล้วเว้ย
ไหนดูซิว่าถ้า หนึ่งพัน คิว เอ จะกลายเป็น หนึ่ง คิว ไอ หรือเปล่า
เฮ้
เอ้ยอะไร
ย กลายเป็นหนึ่ง คิว ไอ เจ้ากบ
เอ้ยแสดงว่า หนึ่งพัน คิว เอ คือ หนึ่ง คิว ไอ นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บให้ถึงนะครับตอนนี้ผมมีห้าร้อยเองนะครับผม
ฉันขอลาก่อนนะเจ้ากบไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอก่อน ตอนนี้ผมมีเก้าร้อย คิว เอ แล้วนะครับเว้ยอีกนิดเดียวเว้ย
อย่ามือลั่นไป rebirth นะเว้ยเจ้ากบ
เออ rebirth ทีนี่คือตกนรกเลยนะ
<laughs>
เอาล่ะทุกคนครับเราจะไปโลกใหม่กันแล้วมันคือโลกอะไรวะเนี่ยมันเขียนว่ามา War City แล้วนะเฮ้ยโลกของไททันเลยมา
เฮ้ยฉันว่าใช่ว่ะเจ้ากบ
เซซากิวเซซา ยี่ โอ้ยไททันได้ยินทีหนีแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ย
ตอนนี้คือมีหนึ่ง คิว ไอ แล้วเว้ยไปไปเถอะโลกใหม่ไททันหรือเปล่านะผมเป็นโลกกำแพงนะครับไปดูสิเออ
เฮ
เฮ้ย้
ย
โอ้โหดูสิฉลามมี Colossal Titan อยู่ตรงนั้นด้วย <laughs> ใครนี่คือห้าสิบ
โอ้ย
คิว เอ นะครับผมโอเคมาดูซิลองสุ่มดิว่าจะได้ไททันอะไรนะครับผม โอ
เอาเล้ย
ได้เป็นอารามินมานะครับผม
ฉันได้มิกะมาเจ้ากบ
เอ้ยมิกามา โอ้เลวี่นะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยฉันได้ mythical มา
เอ้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์แหละ
ใช่เจ้ากบ
มันคือตัวอะไรหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะอ่ะเนี่ยฟิวเจอร์อารอนไอ้สักอย่างฉันไม่รู้มันคือตัวอะไรอ่ะเจ้ากบ
เอ้ย คือตัวอะไรว่าตัวเนี้ยคุ้นๆทรงผมอยู่นะ
รีวายหรือเปล่า
ไม่ใช่รีไวไม่ใช่แบบนี้ฉันได้รีไวมาแล้วรีไวจะเป็นผมแสกเว้ย โอ้เออร์วินนะครับผมวันนี้ โอ้มิกะเราจะมาใส่ตัวที่ดีที่สุดนะครับผมโอเคตรงนี้อ่าได้ตัวที่ดีที่สุดมาแล้วสรุปคือตัวนี้มันคือตัวอะไรวะเอ้ยเอเลนหรือเปล่า เออเนี่ยทรงผมมันเอเลนจริงๆด้วย
เอเลนเยเกอร์มัดจุกงั้นเหรอเนี่ย
โอ้ฉลามดูนี่สิ rebirth ได้สองร้อยกว่าล้านครั้งเว้ย
<laughs>
<laughs> ผมจะกด rebirth เลยนะผมโอเค rebirth ไปนะฮะโอ้แล้วดูดิเงิน คิว เอ โคตรเยอะขึ้นอย่างเร็วอ่ะเอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้กันแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะถ้าทุกคนชอบเกมนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะผมจะกลับมาเล่นต่อนะครับลาไปกับไททันมือถือมานะยิงฟันขาว
โอ้ยขาวกว่าฟันฉันอีก
เฮ้ย